ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูคนคลั่งในวันเกิดนะคะ ยังไม่ทันจะร้องเพลง Happy Birthday ให้เลยก็เกิดอาการคลั่งซะแล้ว
มึงดังแค่
ในวัย 40 ปี
อยากเป็นคนรวยคิดน้อยไปไหมเหี้ย
เดี๋ยวส่งไปให้ จะได้บุญเยอะๆไง <laughs> เดี๋ยวกูแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้มึงนะยานะ เออ ก็ ไปดีมีสุขนะวันเกิดกูไม่รู้จะไปใส่บาตรหรอก กูทำบุญกับมึงนี่แหละ กูจะหยาดน้ำทำบุญให้มึงเนี่ย มึงรับไปนะ เออ ก็ไปดี เกิดชาติหน้าชั้นใดก็ อย่าได้เจอกันอีก เออ ไปไป อนิจจาวัฏสังขารานะมึงนะ เออ มึงรับส่วนบุญส่วนกุศลเดี๋ยวกูจะอุทิศไปให้ แป๊บนึงแป๊บนึง ให้มึงอยู่ดีมีสุขไป ชีวิตของมึงนะโอ้เดี๋ยวเผาให้หมด เออเออเออโอ้ยไม่ดีเว้ย ไม่ดีว่ะ เดี๋ยวกูหยาดน้ำทำบุญให้นะใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้า เออกูว่าปักตรงนี้ดีกว่าเนาะ นี่โอ้ยปักลูกกระตามึงดีกว่าวะ เออ <coughs> นี่กูหยาดน้ำให้มึงด้วยนะนี่กูตีแม่น้ำให้มึงเนี่ย ยัตถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังปิตเมปฏิสุตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะโสจะทำให้โชติระโสยัตถาอ้าวมึงรับส่วนบุญส่วนกุศลนะ เออ เดี๋ยวกูชักอนิจจาให้มึงละ เออ เดี๋ยวมีอะไรเนาะ เดี๋ยวอีก อันนั้นน่ะกูมีของขวัญให้มึงอยู่ เออกูมีของขวัญเดี๋ยวรูปสุดท้ายเดี๋ยวกูมีของขวัญให้มึงอยู่ แหมตรงกับลูกตาไม่ช้าไป เออนี่แหละ ของขวัญวันเกิดกูนี่กูจะเผามึงนี่แหละ ไปดีเด้อไปดี โอ้ดอกสามนี่ นี่ กุตเมธัมมากุศลยัสมิมนัสสันตุสัพพทายวะ เออ คือให้ได้รับนะส่วนบุญส่วนกุศลที่มึงเคยทวงเสื้อนะ เสื้อทนายตั้ม รวมทั้งหมด 3,740 บาท แล้วก็ปลาหมึกที่มึงเคยซื้อให้ แล้วก็กะปิ กะปิ ของกัปตัน รวมเป็น 6,700แล้วก็ลูกของน้าคนที่3คนละ500รวมเป็น 7,240 บาท มึงนี่นะ อีเวนเดี๋ยว อะไรเลย กูไม่เคยได้อะไรเลยจากมึงอีสัตว์ เงินอีกอีเนรคุณอีเวน มึงทำอะไรอ่ะมึงไม่มีอะไรเลยแทนที่จะแหม แทนที่จะรู้จักบุญคุณกูอีสัตว์
ค่ะ คนคลั่งในวัย 40 ปี คลั่งขนาดนี้ไม่รู้ว่าของขวัญวันเกิดนี่คือหมายเรียกจากอะไรสักอย่างหรือเปล่า คลั่งขนาดนี้นะคะ คือคนเราคุณลองคิดดูนะ แต่จริงๆอ่ะเขาพูดเองว่าเขาขาดความอบอุ่น ไม่เคยได้รับความรักจากพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ไม่มีปัญญาเลี้ยงดู ก็เลยเอาไปทิ้ง ให้วัดต้องดูแล การเอาลูกเล็กๆ10ขวบไปทิ้งที่อื่นเนี่ย มันก็ประหยัดค่าข้าวค่าอาหารไปเยอะนะคะ โดยเฉพาะอาจจะรู้เรื่องหน้าตาชาญเนี่ย แกเป็นคนมีเซนส์ เป็น เหมือนจะสามารถเป็นหมอผีของหมู่บ้านได้นะ ไปทำพิธีไปอะไรยังไงอย่างเงี้ยได้ เพราะฉะนั้นแกน่าจะเป็นคนมีเซนส์พอสมควร พอที่จะรู้ว่าไอ้ลูกคนนี้ ถ้าเสียข้าวสุกตัวเองเลี้ยงมาเนี่ย มันจะเป็นไอ้ loser จะเป็นคนที่ ไม่ประสบความสำเร็จ เปลืองข้าวสุกเปล่าๆ สู้เอาข้าวสุกที่มีอยู่ เก็บไว้เลี้ยงลูกสาว ที่อย่างน้อยลูกสาว น่าจะได้ดิบได้ดีกว่าลูกชาย โดยเฉพาะลูกสาวคนเล็ก โดยเฉพาะลูกสาวคนเล็กที่มีแต่ความภาคภูมิใจมาให้ สอบเข้ามหาลัยได้เองโดยที่ไม่ต้องไปผ่านการเรียนแบบทางวัดนะครับ ได้เกียรตินิยมเป็นที่ภาคภูมิใจของพี่ๆทุกคนพ่อแม่ สอบเข้าทำงานได้เป็นถึงจะไม่เชิงข้าราชการแต่ก็เป็นอะไรที่ มีตำแหน่งหน้าที่น่าภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นตาชาญกับยายสมควรนี่คิดถูกมากเลย ที่เก็บอาหารเก็บข้าวสารเก็บอะไรที่มีน้อยนิดเพราะตอนนั้นเขาก็เล่าอยู่ว่าเขายากจนเอาไว้เลี้ยงลูกสาวดีกว่าส่วนลูกชายเอามันไปทิ้งวัด10ขวบเอาไปทิ้งวัดให้วัดเลี้ยง เผื่อว่าอะไรอะไรจะดีขึ้นแต่นี่แหละค่ะเห็นไหมคะ อันนี้คือผลที่เห็นอยู่ไปอยู่วัดมา10กว่าปีจนร่ำเรียนจบปริญญาตรีได้ตอนไปรับปริญญา ยังใส่เครื่องแบบพระอยู่เลยแต่ขนาดใส่เครื่องแบบพระก็ไปทะเลาะไปตีกับคนเขา คือไม่เคยมีความสมัครสมานสามัคคีอะไรได้กับใครเลย เป็นอะไรที่มีปัญหากับคนรอบข้างมาโดยตลอด อยู่วัดก็ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงมาทำงานก็ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงไม่มีใครเลย ตัวคนเดียวโดเด กลับมาอยู่บ้าน ก็อ้างว่าเพราะว่ารักการเกษตร แต่รักการเกษตรแม่งไล่ยิงไก่ไล่ยิงหมูไล่ยิงหมาทุกวัน รักการเกษตรแต่ไม่เห็นทำอะไรเลยวันวันหนึ่ง มีแต่พ่อแม่ทำอ้างว่าจะมาดูแลพ่อแม่ กลายเป็นพ่อแม่ต้องหุงหาให้กิน นี่ยังดีนะว่าเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวตัวเองเป็นยังไม่ถึงกับนอนที่ทั้งเมื่อไหร่อัมพาตอัมพฤกษ์แดก คงจะต้องลำบากตาชาญยายสมควร แทนที่ ตัวเองแก่ตัวไปลูกจะเช็ดยี่เช็ดชี่อ๋อเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ กลับต้องมาดูแล ลูกขาลีบที่อาจจะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ได้สักวันหนึ่ง เพราะความโกรธ ความไม่มีหิริโอตัปปะ ความที่ บวชเรียนมาก็ยังกล่อมเกลาจิตใจไม่ได้ คนอายุ 40 บวชเรียนมาอ้างตัวเองมีวุฒิภาวะอ้างนู่นอ้างนี่ ในวันเกิดเขาทำกันแบบนี้เหรอวันเกิดกูไม่ไปทำบุญ แต่กูมาเผารูปคน เหมือนกับกำลังทำของใส่ดิฉัน นี่แหละค่ะ เห็นชัดว่าเขาบ้าไสยศาสตร์ กูเผารูปมันกูเอาตะปูปักไปที่ตามัน มันจะได้เจ็บปวดแล้วกูก็สวดส่งวิญญาณมัน อันนี้คือวุฒิภาวะ ของลูกชายคนเดียวในตระกูลหลาโพดูกันให้ดีดูกันเอาไว้ค่ะ ฉันไม่ได้เคยทวงอะไร แต่เธอเป็นคนพูดขึ้นมาเอง ว่าของที่ฉันให้เธอจะเอาไปทิ้ง แล้วเธอก็เอาไปเผาเอง แล้วบอกว่าฉันต้องสำนึกบุญคุณ เธอให้อะไรฉัน โคตรเง่าสักการะตระกูลเธอเคยให้อะไรฉัน ตาชาญจะโดนเขาฟ้อง พวกเธอมีปัญญาทำอะไรไหมอีก้อยแล่นมาบอก ให้ฉันช่วยหน่อย ตอนเธอโดนเขาฟ้อง อีก้อยแล่นมาบอก ให้ถามทนายตั้มให้หน่อย ฉันก็ถามให้บอกให้ แม่เธอยังสาธุขอบคุณฉันอยู่เลย ฉันให้ของให้ข้าว แม่เธอยังสาธุขอบคุณฉันอยู่เลย ฉันฝากให้พวกเธอไปเป็นสะพานบุญได้มีหน้ามีตากัน ก็ยังมีคลิปขอบคุณฉันอยู่เลย เธอทำอะไรให้ฉัน เธอบอกเธอไม่เคยได้อะไรจากฉัน ใช่เหรอ ฉันจ้าง เธอพ่อเธอ พี่สาวเธอลำแก้บน ส่งเงินไปให้ 3,000 คนละพัน อีก้อยแจ้งมาบอกว่าเธอกับพ่อเธอไม่ลำ แต่เดี๋ยวจะจ้างเด็กมาลำเอง ก็จ้างเด็กมาลำ3 คน ฉันก็เข้าใจว่าเด็กได้คนละพัน ปรากฏว่าเด็กได้คนละ300ได้จากส่วนของ จุไรพรที่ไม่ลำ แล้วก็เลยเอาเงินนั้นให้ลูกตัวเอง ให้เด็กอีกคนหนึ่ง แล้วก็ให้หลานอีกคนหนึ่ง ที่มาลำ กลายเป็นเด็กได้คนละ300ไอ้แก่คนหนึ่ง กับลูกชายของไอ้แก่ รับเงินไปแต่ไม่ลำ แล้วก็ไม่เอาเงินให้เด็ก เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเธอกับพ่อเธอก็ได้รับ 1,000 จากฉันไป ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้พวกคุณแต่ฉันตั้งใจจะจ้างพวกคุณลำถ้าพวกคุณไม่ลำก็ควรจะเอาเงินไปให้คนที่ลำถูกต้องไหมถ้าคนเรามันมีความซื่อสัตย์นะคะถ้าคนเรามันไม่เห็นแก่เงินมีความซื่อสัตย์มันต้องทำแบบนี้เรื่องนี้ตาชาญจะรู้เรื่องหรือเปล่าดิฉันไม่ทราบ อันนี้ดิฉันไม่ทราบ เงิน 1,000 ตาชาญจะได้รับไปแล้วไม่ยอมลำไม่เอาไปให้เด็กหรืออะไรยังไงอันนี้ดิฉันไม่ทราบ ทราบแต่ว่าส่งไปให้ 3,000 ให้คนละพัน แล้วก็แจ้งกลับมาว่าไม่ลำจะจ้างเด็กลำ เด็ก3คนมาลำได้ไปคนละ300นี่อีต่ายเล่าเอง แต่ฉันให้เงินไป 3,000 ให้ลำ3คน คนที่ลำควรจะได้คนละพันไม่ใช่คนละ300ถูกต้องไหมคะ ฉันพูดถูกต้องไหม นี่คุมสติไม่อยู่ออกมากรีดกราดโวยวายที่ฉันสงสัยว่าไปได้รับหมายอะไรมาหรือเปล่าเป็นของขวัญวันเกิดหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าได้รับหมายอะไรมาหรือเปล่าเป็นของขวัญวันเกิดถึงได้ปรี๊ดแตกซะขนาดนี้นะ อันที่สองก็คือ เรา เห็นความ เรียกว่าวางตัวไม่เป็น ไม่มีวุฒิภาวะนี่เหรอหัวหอกของไอ้พวย ที่จะมาแก้และมาการันตีให้คนเชื่อได้ว่าไอ้พวยยกแน่ 90% มีตรรกะมีอะไรมาแก้พอถูกจี้ใจดำ เรื่องพ่อ ก็ออกมาด่าเขาหยาบคายเดี๋ยวจะให้ฟังคลิปเมื่อคืน มีด่าหยาบคายมาก เดี๋ยวก็หมาสีแม่มึงฉันยังไม่เคยด่าเธอให้หมาไปสียายสมควรเลยนะ แต่เธอเนี่ยด่าอย่างนี้ประจำหมาสีแม่มึงอีควยอีควยอีควยอยู่ประจำใครที่หยาบคายใครที่ด่าก่อน แล้วออกมานั่งพูดบอกอู้หูอียานนี่มันลามกมันจกกระเปรตมันอย่างนู้นอย่างนี้แล้วตัวเองเวลาด่าใครเนี่ย หมาสีแม่มึง ถ้าลองฉันด่าตอบว่าขอให้หมาสียายสมควรเพราะยายสมควรเป็นแม่มึงมึงก็จะบอกว่าโอ้โหนี่มึงอย่างนู้นอย่างนี้แต่ฉันไม่เคยด่านะ ฉันไม่เคยด่ายายสมควรว่าอีสัตว์อีเหี้ยอีสารเลวไม่เคยนะ ตาชาญก็เหมือนกัน ฉันไม่เคยด่าให้หมาไปสี่ยายสมควรเพราะฉันรู้ว่าคนที่สี่ยายสมควรคือพ่อเธอ ในเมื่อพ่อเธอไม่ใช่หมา ก็เลยด่าคำนั้นไม่ได้ เอาละแต่ไหนๆวันนี้วันเกิดเธอ ไม่เป็นไรทำอะไรลงไปมันก็ได้กับตัวเธอเอง ขอบใจนะที่สวดส่งวิญญาณอะไรทุกอย่างให้ เดี๋ยวเมื่อไหร่โคตรพ่อโคตรแม่เธอไตหุงไตหาบอกด้วยนะ จะไปรดน้ำศพให้เป็นการตอบแทน แต่ถ้าเป็นเธอตายฉันไม่ไป แต่ถ้าเป็นพ่อแม่เธอตายบอกนะ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ จะตอบแทนด้วยการไปรดน้ำศพโคตรพ่อโคตรแม่เธอ อ่ะแล้วไหนๆวันเกิด ถ้าเธอไม่คิดจะทำอะไรดีๆในวันเกิด ฉันก็อวยพรให้ละกันนะ มาจะเกิดชิงมาเกิด มาจะเกิดไอไลชิงมาเกิด มาจะเกิดชิงมาเกิด มาจะเกิดนรินทร์ลาโพชิงมาเกิด ขอให้มีความสุขมากๆตามอัตภาพ ทำอะไรก็ให้ได้อย่างนั้น อะไรที่เป็นเรื่องดีเรื่องสุข ถ้าเธอควรจะได้รับก็ขอให้เธอได้รับไป ถ้าเธอไม่สมควรจะได้รับ ก็แล้วแต่กรรมแต่เวร ขอให้มีความสุข